ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจเหินฟ้า Channel ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะภูมิใจนำเสนออีกแล้ว นี่ดูเลย ทุกคนคะ จะบอกว่าตอนนี้เหินอยู่ที่โรงแรมเรือรัษฎา เนื่องจากว่าร้านเพีย แปดสิบแปด นะคะ เขาครบรอบ เจ็ด ปีค่ะ เขาก็เลยมีโปรโมชั่นดีๆ ซึ่งวันนี้นะคะเหินฟ้า Channel ก็ไม่พลาดที่จะนำมาฝากทุกคนกันนะคะ ไฮไลท์ก็คือครบรอบ เจ็ด ปีดียังไง เมนูอาหารของเขานะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษ ทุกเมนูทุกจานที่อยู่ตรงหน้าเหินนะคะ เจ็ดสิบ บาท ฟังไม่ผิดอีกแล้ว เจ็ดสิบ บาทจริงๆค่ะ บอกไว้เลยนะคะ เขามีให้เลือกมากกว่า สามสิบ เมนู แต่ว่าที่เหินเลือกมานะคะ บอกเลยว่าทั้งคัดสรรทั้งดูทั้งเลือกมาทั้งหมดเนี่ยเด็ดๆทั้งหมด สิบห้า เมนูวันนี้คือจัดเต็มแน่นอน ตอนนี้นะคะเชฟก็กำลังทำอาหารแต่ละจานออกมาเรื่อยๆนะคะ อาจจะยังไม่ครบนะ ตอนนี้เราก็เมาท์มอยกันไปก่อนนะคะ ข้างหลังกล้องนะคะ ทุกคน อยากจะให้เห็นหลังกล้องนะคะ ทุกคนคืออยากกินมากแล้วนะคะ รอเหินฟ้าเมื่อไหร่จะกินสักที โอ้ยทุกคนน่ากินทุกเมนูเลยอะแต่เดี๋ยวจะมาบอกไล่บอกนะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมีชื่อเมนูว่าอะไรนะคะเผื่อเพื่อนๆมาแล้วแบบอาจจะอยากทานตามเมนูที่คัดมาให้นะคะ ช่วงนี้แก่แล้วก็ต้องแบบนะเปิดโพยนิดนึงขออนุญาตเปิดโพยนะคะทุกคน มีสเต็กอกไก่ซอสเห็ดเบอร์เกอร์ไก่ สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศไก่ไส้กรอกค็อกเทลเบคอนทอด ทอดมันปลาสาหร่ายญี่ปุ่น สลัดไก่ spicy สลัดผลไม้กุ้งกรอบ ยำทูน่ามะม่วงเบา ไก่กรอบเม็กซิกัน ปลาซาบะย่าง คืออะไรอ่ะ ปลาซาบะย่างเกลือ หมูย่างซอสกระเพรา หมูกรอบฮ่องกง ซาลาเปาหมูเกาหยุกทอด <laughs> มีตั้งสองลูก อันนี้เขียนมา อันนี้อ่านตามเลยนะคะ มีกล้วยทอดไอศครีม แล้วก็มีปูอัด โอ้ผ้านี้เขาไปทำอะไรคะโพกหัวใช่ไหมคะ ทุกคนเราอยากกินอันนี้แป๊บนึงเราจำชื่อเมนูไม่ได้ คืออะไรอ่ะ เราสามารถยกมือถามได้ไหมคะ มันคือทอดมันปลาสาหร่ายญี่ปุ่น นี่ เฮ้ย ดูจากเมนูคือ เอาจริงๆไม่รู้ว่าเป็นทอดมัน อย่าลีลาหิวมาก เรื่องกินนี้ไวเลยนะบอกเลยนะ ข้างในจะเป็นเหมือนทอดมัน แล้วมีสาหร่ายห่อ แล้วก็มีข้างนอกสุดจะเป็นเหมือนตัวแป้งชุบเกล็ดขนมปัง นี่นะคะ จะกินแล้วนะคะทุกคน อืม อืม ดีอ่ะ ข้างในเนื้อมันแน่นๆ ข้างนอกมันมีความมีเกล็ดขนมปังอ่ะเวลาเคี้ยวจะมีเสียงกรึบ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 อยู่ในปาก น้ำจิ้มหวานนิดๆ อันนี้เก๋มากเลยอ่ะ อร่อย ทุกคนคะ ตอนนี้เฮิร์นได้รับเกียรติจากเชฟการนะคะ นี่ค่ะ เชฟหนุ่มใหญ่หน้าตาดีคนนี้นะคะจะมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำเมนูอาหารให้กับเรานะคะ เชฟคะ หนูแอบรู้มาว่า หนูสืบมาเลยค่ะว่าเชฟเนี่ยคะเป็น Iron Chef ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
สองพันสิบหก ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อันนี้การันตีความอร่อยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่ทั้งหมดนี้คือรังสรรค์โดยเชฟการเลย
<laughs> ใช่ครับรังสรรค์ด้วย
สุดยอดมากเชฟคะ
ก็มี
แล้วมีเมนูไหนที่เหินควรลองเป็นอย่างแรกเลยไหมคะ
อ่าเป็นเมนูนี้ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ครับเป็นอันนี้เป็นหมูกรอบ
อืม อันนี้คืออะไรคะ
เป็นหมูกรอบเรือรัชดาครับ
หมูกรอบเรือรัษฎาไหนเรือคะ หมูได้แล้วไหนเรือคะ
<laughs>
อ๋อ
เรืออยู่ที่นี่ครับ
เรืออยู่ด้านหน้าค่ะรบกวนไปถ่ายข้างหน้านะคะทุกคน
ครับผม ครับ
วิธีการทานที่ถูกต้องคือทานทั้งหมดนี้เลย
ก็ จะมีน้ำตัวนี้จะเป็นน้ำจิ้มครับเป็นซอส
เชฟไม่เล่นด้วยเลยค่ะทุกคน
ครับ
เชฟเขาจริงจังนะคะ
<laughs>
อันนี้คือทานคู่กับ
อันนี้จะเป็นน้ำราดแล้วก็เป็นซอสอันนี้จะเป็นจิ๊กโฉวอันนี้เป็นเซี่ยงไฮ้เป็นเป็นพริกเซี่ยงไฮ้ครับ
เซี่ยงไฮ้ พริกเซี่ยงไฮ้นะคะ
ก็เป็นสไตล์จีน
อืม อันนี้คือเป็นผู้เรียกว่ารังสรรค์เมนูมาจากแบบมีสไตล์ความเป็น
ครับ
Chinese มีความเป็นจีน
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มาทำเป็นสไตล์ modern
อันนี้จริงๆเอาไปทำอะไรคะ
อ่าไปอบครับ
ทอด อบ
ครับ
อืม หนูจะลองแล้วนะคะเชฟ
ครับผม
หมูตายยังคะ
ตายแล้วครับ <laughs> นอนอยู่บนจานเรียบร้อยครับ
ตายแล้วนะคะ
ครับ
โอ้ทุกคน เฮ้ยคือเสียง อยากจะแบบ นี่มันมีเสียงหนังกรอบแคลกโอ้โห หนูจะตัดแล้วนะเชฟ
ครับผม
ร้องเพลงสิคะ Happy Birthday
<laughs> ไม่ใช่ตัดเค้กครับตัดหมู
อ๋อค่ะตัดหมูค่ะ ตัดหมูแต่อย่าตัดหนูนะคะ
<laughs> ครับไม่ตัดครับ
สงสารเชฟอะ
<laughs>
หนูควรทานกับอันไหนดีคะเม็ด
ก็แล้วแต่ลูกค้าจะชอบบางทีคนบางคนก็จะทานกับน้ำพริกเซี่ยงไฮ้นี่จะถ้าจะเผ็ดเผ็ดหวานหวานครับ
ว่า ขอลองอันนี้ดีกว่าทุกคน
ได้ครับ
นี่คือพริกเซี่ยงไฮ้นะคะ เพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ต้องมาแล้วค่ะ <laughs> รบกวนทีมงานใส่ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
หนูพร้อมนะคะ หนูจะชิมแล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะให้คะแนนนะคะ
<laughs> ครับผม ครับ
อืม เอาจริงๆนะ มันต้องแข็งชัวร์ๆแต่พอกินไปปุ๊บ หืม มันนิ่มอ่ะ เนื้อนุ่มจริง ทุกคน ดี อร่อย
เพราะว่าเป็นสไตล์สไตล์ฮ่องกงครับสไตล์จีน
อืม
จะไม่ได้จะไม่ได้ทอดเหมือนเหมือนทั่วไปเขาทำ
แล้วดูความชิ้นแบบ
ครับ
ใหญ่มาก แล้วมีเมนูไหนที่ทานแล้วสวยขึ้นบ้างคะ
มีเมนูนี้ครับผม สลัดเป็นอกไก่สไปซี่ครับผมหมัก
อืม อกไก่ นี่ทุกคน อกไก่นะคะ
ครับ
สายสุขภาพก็เมนูนี้ได้เลยเพราะทุกคนเราจะไม่นั่งใกล้เชฟมากไม่ใช่เลยนะคะ
ใช่ครับ
ต้องรักษาระยะห่างนะคะ
ใช่ครับ
ถึงจะรักก็ต้องอยู่ห่างๆนะคะ
<laughs> ต้องโยงห่างครับ
นี่ ข้างบนโรยอะไรคะเชฟ หนูเห็นเหมือนมี
เป็นปาปริก้าครับ
อืมเห็นไหม
เป็นพริกปาปริก้า
ตาดีกับของกินเนี่ยเราตาดีมากจะบอกเลยนะจุดๆนี้
รสชาติจะออกเผ็ดๆหน่อย
แล้วจริงๆทานกับคู่กับอะไรคะ
เป็นน้ำสลัดอันนี้ครับตัวนี้
อ่า เราต้องดมทุกอย่าง หอมมาก เหมือนที่บอกว่าเห็นข้างบนแล้วแหละมีแบบแดงๆ มีโรยผง
ผงปาปริก้าครับผม
มีปาปริก้า เดี๋ยวลองชิมนะคะ อืม
ยังไงบ้างครับ
อร่อยอ่ะ อืมกรอบมาก
ใช้ไก่ส่วนอกครับไม่มีไขมัน
อืม แต่ไม่แข็งเลยนะคะ
ครับ
อร่อย ดีค่ะ ต่อไปเป็นเมนูไหนดีคะเชฟ หนูควรจะทานอะไรต่อดีคะ เมื่อกี้หนูได้ทานจีนไปแล้ว อันนี้หนูมายุโรปบ้างแล้ว
ใช่ครับ
แบบ
แต่รสชาติเป็นญี่ปุ่นแต่ว่าหน้าตาเป็นยุโรป
เป็นไง ไม่ธรรมดา
ใช่ครับ
เจ็ดสิบบาท หน้าตาดี เชฟก็หน้าตาดีนะคะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ไม่แพงด้วยจะสั่งกี่เมนูก็ได้
<laughs> ครับ
ราคาคือดีมาก
ทุกอย่างเจ็ดสิบ
ทุกอย่างเจ็ดสิบนะคะทุกคน
ครับ
อืม
อันนี้เป็นใช้เป็นซาบะญี่ปุ่นเลยไม่ไม่ใช่ของของไทย
เนื้อดีมากไม่มีกล้างปนเลย
ครับ
พูดเลยนะจุดๆนี้ ปกติเคยเจอแบบซาบะก็มันก็มีหลายเกรดถูกไหมคะคือแบบแล้วแต่วัตถุดิบที่เขาคัดมาแต่นี่คือดี
ใช่ครับ อันนี้เป็นเป็นฟักทองพิวเร่ครับเขาเรียกเป็นสไตล์ฝรั่งกินทานตัดเลี่ยนกับปลา
อันนี้คืออะไรครับ เหมือนกำลังดู MasterChef Thailand ประมาณนั้นเลยนะคะ
ครับผมจะออกมันๆเค็มๆเป็นครีมครีมครับ
อืม อันนี้อร่อยอ่ะ ขอซื้อนี่กลับบ้านได้ไหมคะ
ได้ครับ
ชื่ออะไรนะคะ อีกสักรอบสิคะเชฟ
<laughs> เป็นฟักทองพิวเร่ครับ
ฟักทองพิวเล่นะคะทุกคนอุ๊ย
ครับคล้ายๆมันบด
อร่อยอะชอบอันนี้
ครับ
อันนี้คือดีมากละมุนมาก ชอบ อร่อยเลย แล้วก็เนื้อปลาคือแบบสุด เจ็ดสิบบาท เนื้อปลาได้ขนาดนี้ ให้ทายเถอะ ขายสองร้อยยังได้อ่ะ อืม ต่อไปอะไรดีคะเชฟ อีกสักหนึ่งเมนูสิคะหนูควรทานอะไรดีคะ
สักหนึ่งเมนูใช่ไหม เป็นไก่อะไรนะครับสเต็กอกไก่อันนี้เป็นยุโรปเลย
เมนูแบบอินเตอร์อะระดับโรงแรมนู่นนี่นั่นคือ ฟังดูดีไฮโซมาก แต่แบบพอบอก เจ็ดสิบ บาท โหไม่อยากจะเชื่อจริงๆอ่ะ
ครับ
นี่ตรงหน้าก็ เจ็ดสิบ บาท แล้วดูการจัดจาน อืม บอกเลยว่าดีมาก ดีงามที่สุด อันนี้เป็นอกไก่เหมือนกันใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ครับเป็นอกไก่
แล้วด้านข้างนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นพิวเร่ฟักทองแล้วก็เป็นมันมันบด
อืม เป็นมันบดขออนุญาตชิมมันบดนะ
ครับ
อืม มันบดเนื้อดีมากเลยค่ะ
ครับให้มันมันเนียนละมุนนะครับ
อืม เนียนมาก นี่ไง ใครบอกว่ากินหรูแล้วต้องจ่ายแพงไม่จริง มาที่นี่เลยไม่ต้องจ่ายแพง
ใช่ครับ มาที่โรงแรมเรือครับ
นี่ ชิมแล้วนะคะทุกคน อืม จะมีอะไรดีกว่านี้อีกไหมอ่ะ
เราใช้ไก่ตัวเล็กครับ เนื้อมันจะไม่เหนียวแล้วก็นุ่ม
นี่ลวกตั้งแต่ไก่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้อง
เมื่อกี้ใช่ไหมที่เชฟหายไปไปจับไก่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับไปจับไก่
เราชิมแค่นี้ก่อนดีกว่าทุกคน ชิมให้ทุกคนดูทุกคนคงจะทำไมรู้ไหมไม่อยากบอกหมด อยากให้มาลองด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมาเดี๋ยววันนี้เหินชิมไว้ให้เท่านี้ก่อน ทุกวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ
<laughs> ครับ
ที่รังสรรค์เมนูสุดพิเศษให้หนูได้ทาน อร่อยมากๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับ
ทุกคนคะหลังจากที่เราทานของคาวกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะแหมสายหวานอย่างเราจะพลาดของหวานได้ยังไง นี่ไงเมนูนี้อุ้ยน่ากินมากคือกล้วยทอดไอศครีมนะคะ เอาแบบง่ายๆเลยนะทุกคน คือข้างในเนี่ยมีถั่วแดง มีกล้วยหอม ทอดด้วยแป้ง signature ของเขาแป้งอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าคือเชฟบอกมาแล้วแหละ แต่เหินฟ้าจำไม่ได้เพราะเหินฟ้าสนใจในเรื่องกิน อืม อืม อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ โอ้โห ถูกใจสายหวานอย่างเรามาก ทานคู่กับไอศครีมวานิลาหอมๆเย็นๆ โอ้ยไม่มีอะไรฟินไปกว่านี้แล้วอ่ะ อร่อยอ่ะ ที่สุดเลยอ่ะสิบคะแนนเต็มไม่หักค่ะ และอันนี้นะคะ เหินฟ้าภูมิใจนำเสนอมาก มีที่นี่ที่เดียวค่ะทุกคน ใครอยากทานนะคะ ต้องมาที่นี่ มันคือซาลาเปาเกาหยุกทอดนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าตัวแป้งเนี่ย อารมณ์เหมือนใช้แป้งของโดนัทกับแป้งซาลาเปาผสมกันในสูตรของเขา ซึ่งมันเป็นสูตรลับเฉพาะของที่นี่ แล้วข้างในนะคะเป็นไส้เคาหยุกที่เป็นอาหารชื่อดังของเมืองตรังไง ใครไม่มาคือพลาด แล้วใครมาไม่สั่งก็ยิ่งพลาดนะคะ หันดูข้างในเลยดีกว่า โอ้ตื่นเต้นมาก หุยทุกคน ดูแป้ง เฮ้ย อืม คิดได้ยังไงอะเมนูนี้อะโอ้ยอร่อยอะเท่านั้นยังไม่พอนะคะทุกคน ซาลาเปาว่าพิเศษแล้ว นี่ค่ะเขามีซอสมาให้ ปกติเราทานซาลาเปาไม่ต้องมีซอสถูกไหมคะ แต่อันนี้นะคะเชฟบอกว่าเป็นซอสฮอลแลนเดส ดูปากเถอะนะคะฮอลแลนเดส นี่พยายามกระแดะสุดได้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเชฟมาดูเชฟบอกออกเสียงผิด เอาเป็นว่าเป็นเมนูที่เก๋มากนะคะ คือชิมเลย อยากรู้มากว่าซอสนี้หน้าตาเป็นยังไง นี่จิ้มมาเยอะเลยนะคะทุกคน อืม หอมมาก มีความ creamy มีความแบบ อารมณ์แบบคล้ายๆมายองเนสอะแต่ว่ามีรสชาติมากกว่านั้น มีความหวาน มีความหอมชีส มีความเหมือนมีเลมอนอยู่ด้วย บอกไม่ถูกเลยอ่ะเฮ้ยอันนี้แปลกมาก เก๋มากเลยค่ะ ทานเดี่ยวๆก็อร่อย ทานคู่กันก็ให้อร่อยไปอีกแบบ ชอบมากเลยค่ะ ต้องมาลองให้ได้นะคะทุกคน ไม่ลองถือว่าพลาดนะคะ ที่สำคัญที่สุดนะคะทุกคน ตอนนี้เขามีโปรวันเกิดลดเพิ่มจากราคาปกติอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โปรแล้วโปรอีกนะคะ นี่ เจ็ดสิบ บาทแล้วไม่พอ ยังลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มาได้ไงคะทุกคน คุ้มขนาดนี้ต้องมานะคะ สำหรับใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากสำรองจองโต๊ะนะคะ ก็ติดต่อได้เลยตรงช่องทางนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เหินก็ต้องขอตัวไปทานอาหารต่อก่อนนะคะ คือไม่ไหวแล้ว อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วย ฝากติดตามผลงานของเราด้วยนะ มีอะไรก็ติชมคอมเมนต์กันมาได้นะคะ คลิปหน้าจะพาไปไหน พาไปกินอะไร พาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ติดตามเลยจ้ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ